Hey yo what's up สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข่าวดีจะมาบอกทุกคนนะครับ นั่นก็คือเกม Smash Legends ได้ลง Play Store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใครที่ไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ beta เซิร์ฟเวอร์ทดสอบเนี่ย มันก็ไม่รีเซ็ตเลเวลด้วยนะครับผม และจากที่ผมสังเกตดูตอนจับคู่นะครับ มันน่าจะสุ่มแบบเลเวลที่ใกล้เคียงมาให้กับเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำโหมดต่างๆในเกมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อ่าโหมดทั้งหมดมันมี สี่ โหมดด้วยกันนะครับตอนนี้นะโหมดแรกจะเป็นโหมดยึดดินแดนนะครับ ซึ่งโหมดนี้ผู้เล่นใหม่ทุกคนต้องได้เล่นกันอย่างแน่นอนนะฮะ โหมดนี้แต่ละทีมจะมีผู้เล่นทั้งหมด สาม คนนะฮะ ซึ่งใครที่สามารถยึดพื้นที่ตรงกลาง สี่ ครั้งก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ ต่อมาเป็นโหมด battle royale นะครับ ซึ่งเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะฮะ สำหรับใครที่อยู่เป็นคนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ โดยโหมดนี้นะครับจะมีผู้เล่นทั้งหมด แปด คนด้วยกันนะ ซึ่งมันจะต้องอาศัยทักษะแล้วก็แท็กติกของแต่ละคนเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ถัดมาเป็นโหมดพิทักษ์มงกุฎนะครับ โหมดนี้ก็เหมือนกับยึดดินแดนน่ะ ซึ่งแต่ละทีมก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม คนนะครับ และมันจะสุ่ม หนึ่ง คนในทีมของเราเป็นคนที่ใส่มงกุฎนะฮะ สำหรับใครที่ใส่มงกุฎเนี่ยตัวก็จะใหญ่กว่าคนอื่นๆนะครับ ทีมไหนที่ฆ่าคนที่มีมงกุฎได้ สาม ครั้งเนี่ยทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโหมดดวลนะครับ ซึ่งโหมดนี้น่าจะเป็นการสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ ในโหมดนี้นะครับผมเพิ่งเก็บเหรียญได้ครบนะฮะ มันก็ปลดล็อกให้เมื่อกี้นี่เองนะ ก็เลยยังไม่ได้ไปลองเล่นดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นในโหมดยึดดินแดนกันเลยดีกว่านะครับ บูม ไป ข้างๆขอบสนามมันก็จะมีไอเทมให้เราเก็บนะฮะ อันนี้จะเป็นการเพิ่มระยะ cooldown ultimate ให้ลดลงนะฮะ เก็บมา เมื่อกี้ก็เป็นระเบิดนะฮะ โยนไปแล้วก็ระเบิดใส่เพื่อนไปครับ ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ระเบิดใส่เพื่อนสิ ระเบิดใส่ศัตรูไปนะฮะ โอ้โห ตัวปืนมาแล้วว่ะ นี่ ยิงไป สับไปฮะ ถอยก่อน ถอยก่อน มามามา ทีมฝ่ายศัตรูโดนเราบุกยับเลยนะฮะ นี่ สแมัชไปดิ ยังฆ่าใครไม่ได้เลยนะฮะ มายึดก่อน อยู่ตรงกลางก่อน หวดไปดีครับ ตัวปืนมันตายนะฮะ โอเค โดนเราคิวไปฮะ สแมัชออกไปฮะ แล้วก็ ultimate โอ้โห ultimate วืด เสียของเลยอะ ตัวปืนมันยิงแล้วครับ ตอนนี้ผมจำชื่อตัวละครในเกมนี้ไม่ได้อยู่นะฮะ คือเพิ่งเล่นได้ไม่กี่แมตช์เองนะ ในช่วงเปิดเซิร์ฟ beta ก็เล่นได้ไม่กี่แมตช์นะครับ เพราะว่า ping มันเยอะฮะ หวดไปดีพวก โอเค ชนะเรียบร้อย <laughs> รู้สึกว่าเกมนี้ทีมเราจะพับสนามบุกกันเลยนะ ถัดมาจะเป็นโหมด battle royale นะครับ ซึ่งมีผู้เล่น แปด คนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ บูม เริ่มแรกมันก็จะมีพวกทอฟฟี่ลูกอมพวกนี้ให้เราโจมตีก่อนนะครับ ซึ่งมันจะบวกเหมือนกับบวกเลเวลให้เรานะฮะ เพิ่มเลือดเพิ่มค่าพลังโจมตีต่างๆประมาณนี้ครับ นี่โจมตีทอฟฟี่ก็จะได้ลูกอมข้างในฮะ โอเคเก็บไป ตอนนี้เราเลเวลสามแล้วฮะ ตรงกลางๆรู้สึกว่าน่าจะมีคนเริ่มไปบวกกันแล้วนะฮะ นี่ครับสังเกตดูไฟข้างๆครับ มันก็จะบีบเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ โอ้โห อยู่ข้างนอก เลือดลดว่ะ ไป เก็บเลือดก่อน โดนไฟเฉยเลยอ่ะ เก็บเลเวลไปก่อนครับ ให้เพื่อนบวกไปก่อน ออกมา เฮ้ย ไกเซอร์จะตายแล้วว่ะ เฮ้ย ถอยก่อน <laughs> ให้มันบวกกันไปก่อน อือหือ หวดไปดิ แล้วเก็บลูกอมครับ ลักไก่เก็บตกคนอื่นนะฮะ เก็บไป เลเวลสิบสามแล้วเนี่ย ไอเป็ดน้อย เป็ดน้อยฮะ เป็ดน้อย เฮ้ย มันชาร์จพลังแล้วว่ะ โอ้โห ไปเก็บลูกอมทำไมเนี่ย นี่หวดไปดิ โอ้โห โดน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  เหลือสองคนแล้วว่ะ อัลติเมทไปดีครับ เฮ้ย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  หวดไป เฮ้ย นิดเดียว โอ้โห ไม่ทันว่ะ กด skill ไม่โดนมันนะฮะ โอเค ได้ที่สองเรียบร้อยครับผม ต่อมาเป็นโหมดพิทักษ์มงกุฎครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่า เรามาดูซิว่าใครจะได้มงกุฎ อ่า ตัวแท้งของเราได้ไหมครับ ไกเซอร์นะฮะ นะฮะ เพื่อนเราก็จะตัวใหญ่นะครับ โอ้โห มาโจมตีเราแบบนี้ไม่ได้นะพวก นี่หวดไปดิ ตัวมีมงกุฎเนี่ย ต้องเอาให้หนักฮะ โจมตีไป โอ้โห ตัวปืนมันขวางเราอ่ะ นี่หวดไปดิ อันติเมตไปดีครับลอยละลิ้วปลิวตามลมไปฮะจะตายแล้วเนี่ย หวดไปอีกทีครับลอยเรียบร้อย โอเคสกอร์เรานำมาหนึ่งแต้มนะฮะ โยนระเบิดไปก่อนครับ อ้าว แล้วพระราชามงกุฎมาอยู่ที่เรานะฮะ หวดไปดิ โอ้โหไอตัวเลสเนี่ย มันแรงจริงๆเลยหวดไปก่อนนะครับ นี่หายตัวเหรอครับ มามามา มันรอหายตัวไอเลสเนี่ย นี่หวดไปดี โอ้โหไปเก็บเลือดหน่อยนะครับ ไอเลสมันรอหายตัวนะฮะ แป๊บหนึ่ง อือหือมันจ้องจะโจมตีเราเลยอย่างเดียวเลยเนี่ยจัดไปดิอันติเมต หวดไป เพื่อนปกป้องเราด้วย ตอนนี้สกอร์สูสีกันอยู่ฮะ มาดิ ไม่กล้าเข้าอ่ะ นี่โอ้โหไม่โดนว่ะ เฮ้ยมันใช้ skill พร้อมกันนี่ แล้วผมตายเลยฮะ หวดไปดินี่จะโจมตีเลสไปฮะ โอ้โหมันขัดขวางเราจังเลยอ่ะ ไอตัวปืนนี้มันขัดขวางเราจังอะ หวดไปดี ultimate ไปนี่ เลสไปเลยพวกสกอร์เสมอแล้วครับ เก็บระเบิดก่อน มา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 ได้ระเบิด โยนระเบิดไปดีครับ ระเบิดมาแล้ว โยนไปอีกอันนะแล้วก็ ulti ไหมครับ หวดรัวๆไป มือปืนเหรอ มือปืนมัน ได้นี้ว่ะโอ้โหแพ้อีกแล้วอะไรครับเนี่ยโอเคโหมดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโหมดดวลนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับบุ้ม มา ลุยกันเลยพวกสมาร์ทครับเรียบร้อยนะฮะ ตีออกไปก่อนนะครับหวดออกไป อ่าชนะไปแล้วครับหนึ่งแต้มนะฮะ เฮ้ยมาดิ เราจะหวดออกไปอ่ะ โอ้โหมันใช้ skill มา หวดไปดีครับ ไม่โดนว่ะ หวดไปดีพวก นี่นี่นี่ โดดขึ้นมา อ่า ชนะสองแต้มนะครับตอนนี้ รอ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 แต้มเราเป็นต่อเยอะเลย หวดไปดีครับ ยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ตีอีกทีนึงย้ำเข้าไปลอยละลิ้วไปแล้วครับผม โอเค ชนะง่ายอยู่นะฮะโหมดนี้ตัวเราได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเราสามารถเหวี่ยงดาบได้ไกลอ่ะโอเคครับสำหรับโหมดต่างๆก็จะเล่นประมาณนี้เลยนะครับผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะช่วงนี้มันเพิ่งเริ่มต้นครับผมฝึกกันต่อไปนะฮะแล้วก็การที่จะปลดล็อกแต่ละโหมดเนี่ยมันต้องเก็บเหรียญให้ครบนะครับผมอย่างเช่นเมื่อเราเก็บเหรียญครบสามร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญมันก็จะปลดล็อกสนามประลองใหม่นะฮะประมาณนี้เลยนะซึ่งเหรียญพวกนี้ครับเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะฮะโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ คัด